ฮิโตบาชิระ ตำนานเสามนุษย์ ใต้ความงามของญี่ปุ่น ถ้าคุณมีโอกาสได้ไปยืนต่อหน้าปราสาทที่สวยงามอย่างปราสาทมัตสึเอะ หรือเดินข้ามสะพานหินเก่าแก่ในญี่ปุ่น คุณเคยสงสัยไหมครับว่า ภายใต้ฐานรากที่แข็งแกร่งนับร้อยปีนั้น มีอะไรซ่อนอยู่ คนญี่ปุ่นโบราณมีคำกล่าวหนึ่งที่น่าขนลุก คือคำว่าฮิโตบาชิระ ซึ่งแปลตรงตัวว่าเสามนุษย์ มันไม่ใช่แค่เรื่องเล่าปรัมปรา แต่มันคือพิธีกรรมที่โหดร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์การก่อสร้าง เมื่อวิศวกรรมในอดีตพ่ายแพ้ต่อธรรมชาติ มนุษย์จึงต้องใช้ชีวิตเข้าแลกเพื่อให้สิ่งก่อสร้างนั้นคงอยู่ชั่วนิรันดร์ ในสมัยศตวรรษที่ 16 ถึง 17 ญี่ปุ่นเผชิญกับภัยธรรมชาติซ้ำแล้วซ้ำเล่าครับ การสร้างปราสาทบนดินที่อ่อนนุ่ม หรือการสร้างสะพานข้ามแม่น้ำที่เชี่ยวกรากมักจะล้มเหลว กำแพงหินที่สร้างเสร็จวันดีคืนดีก็ถล่มลงมาอย่างไร้สาเหตุ ชาวบ้านในสมัยนั้นเชื่อว่า นั่นคือความโกรธเกรี้ยวของเทพเจ้าแห่งสายน้ำ หรือกามิที่สถิตอยู่ในดิน เมื่อวิทยาการไปต่อไม่ได้ ความเชื่อจึงเข้ามาแทนที่ พิธีกรรมฮิโตบาชิระจะถูกจัดขึ้น โดยการคัดเลือกบุคคลเพื่อสังเวย ฝังลงไปในดินทั้งที่ยังมีลมหายใจครับ บางครั้งใช้วิธีเสี่ยงทาย เช่น ใครที่สวมกางเกงที่มีรอยปะ หรือใครที่เดินผ่านมาเป็นคนแรกของวัน จะต้องถูกนำตัวไปฝังใต้เสาหลักเมือง เพื่อให้วิญญาณของเขาเหล่านั้นกลายเป็นเทพารักษ์ คอยแบกรับน้ำหนัก และปกป้องสถานที่นั้นไม่ให้พังทลาย เรื่องที่โด่งดังที่สุดเกิดขึ้นที่ปราสาทมัตสึเอะครับ เล่ากันว่าในช่วงการก่อสร้างกำแพงหินถล่มลงมาหลายครั้ง จนสุดท้ายต้องมีการจัดงานเทศกาลเพื่อหาตัวเหยื่อสังเวยเหลิน และหญิงสาวที่รำได้สวยที่สุดในงานวันนั้น ถูกจับตัวไปฝังไว้ใต้กำแพงปราสาททันที หลังจากนั้นปราสาทก็สร้างเสร็จอย่างมั่นคง แต่เชื่อไหมครับว่า มีคำสั่งห้ามผู้หญิงรำในบริเวณปราสาทนั้นอีกเลย เพราะทุกครั้งที่มีการร่ายรำ ปราสาทจะสั่นสะเทือนเหมือนมีชีวิต หรืออย่างที่สะพานมัตสึเอะโอฮาชิ ที่ต้องฝังชายคนหนึ่งนามว่าเกนสึเกะไว้ใต้เสากลางแม่น้ำ จนถึงปัจจุบันผู้คนยังเชื่อว่าวิญญาณของเขายังคงวนเวียนอยู่ใต้กระแสน้ำนั้น ในปัจจุบัน พิธีกรรมฮิโตบาชิระถูกยกเลิกไปนานแล้วตามการเปลี่ยนแปลงของยุคสมัย แต่ในทุกครั้งที่มีการบูรณะปราสาทหรือขุดค้นทางโบราณคดี นักประวัติศาสตร์มักจะพบโครงกระดูกมนุษย์ในลักษณะยืนตรง หรือถูกบรรจุอยู่ในกล่องไม้ใต้ฐานรากจริงๆ เป็นหลักฐานยืนยันความโหดร้ายที่เกิดขึ้น ความสวยงามที่เราเห็นอาจแลกมาด้วยเสียงกรีดร้องที่ถูกฝังกลบด้วยก้อนหินและหน้าดิน และลมหายใจสุดท้ายของผู้บริสุทธิ์ที่ต้องกลายเป็นเสาค้ำยันประวัติศาสตร์ไปตลอดกาล